ป้าถัก X มาครบ2รอบแล้วนะคะเนี่ยถ้าเป็นหมวกพี่น้องชาวอิสลามนะคะ ก็ประมาณครึ่งใบแบบนี้แหละอาจจะทำขอบอีก X อีกแถวหนึ่งก็ได้ก็จะเสร็จเลยเนี่ยหมวกสำหรับพี่น้องชาวอิสลามนะคะ แล้วก็ป้าใช้ไหมไปหมดไปม้วนหนึ่งแล้วนะคะ ได้ตรงนี้แหละ อันนี้ขึ้นม้วนที่2แล้วนะ 2-3 แถวเนี่ยขึ้นม้วนที่2นะคะ คราวนี้พอตอนจบเนี่ยถ้าใครทำหมวกครึ่งใบก็นี่แหละทำแบบป้าว่าอาจจะทำ X อีกรอบนึงแต่ของป้าจะมีชายไว้พับขึ้นนิดนึงนะคะ เวลาจบก็เหมือนเดิมนะ แทงตรงนี้ เนี่ยอันนี้โซ่หนึ่งเราแทงตรงหลักเนี่ยโซ่หนึ่งอยู่ตรงนี้เราแทงตรงหลัก X หลักแรกแล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองเสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไป3หรือต้องโซ่4จะทำเหมือนลายด้านบนเลยไหม <laughs> โซ่4ก็ได้มันจะได้เสร็จเร็วๆโซ่4แล้วก็พัน2รอบแล้วก็ลงไปที่หลักแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำพอ2คอแบบนี้ไปอีกแถวหนึ่งนะคะ ลายขอบก็จะอีกประมาณ 2-3 แถวนะคะ สำหรับเป็นขอบด้วยบางคนก็ใส่แบบใส่ปิดลงมาเยอะๆนะก็ไม่พับขึ้นนะแต่บางคนถ้าใส่แบบ ลอยๆอยู่บนหัวเขาก็จะพับขึ้นครึ่งหนึ่งมันก็สะดวกใส่ได้ทั้งสองแบบนะก็จะถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ